ล้มได้นะคะเพราะว่าดูแล้วข้าวงามมากๆเลยนะคะอากาศท้องฟ้าก็งามภูชมพูก็งาม พี่นิชาก็เลยพลอยงามไปด้วยเลย <laughs> ชมตัวเองนะครับงามเพราะว่าสิ่งแวดล้อมพาสุขค่ะที่ตื่นเช้ามีภาระลูกเต้าแล้วก็งานแต่ก็ยังอุตส่าห์แวะมาส่งกำลังใจให้พี่นะคะขอบพระคุณมากๆพี่ก็เลยจะบอกว่าพี่ภาษากลางเราเรียกไมยราบ แต่ก่อนไม่รู้ชื่อจำชื่อไม่ได้ก็สวยไปอีกแบบเนาะเป็นยา อันนี้เป็นไมยราบนะ บรรยากาศสวยๆงามๆนะคะโอ้เย็นสบายมากๆเลยนะคะเย็นสบาย ลมก็ผิวไหวนะคะดิฉันต้องใส่หมวกทุกวันนะคะช่วงนี้เพราะว่าหมอกลงพอสมควรเลยแล้วก็ เราก็ไลฟ์สดพูดคุยทักทายกันนะคะนี่นะคะพี่นิชาขอบคุณมากๆนะคะได้อะไรทานเช้าได้กับข้าวอะไร นิชาไม่มีอะไรเอาบรรยากาศมาให้ชมนะคะแดดส่องแล้วนะคะนิชาก็พาเดินไปนะคะเดินไปเอาบรรยากาศข้างบนนะคะข้างบนมาให้ดูเห็นไหมคะ พวงชมพู พวงชมพูแต่ว่าดอกเริ่มวายบางส่วนแล้ว แต่ก็ยังสวยอยู่ นี่เนาะนี่น้องปุ๊กน้องปุ๊กดูดูนี่ทุ่งข้าวทุ่งข้าวทุ่งข้าวบ้านพี่นิชานะคะแล้วก็มีทุ่งหญ้าด้วยตรงนี้เป็นทุ่ง พวงชมพู พวงชมพูแต่ว่าดอกเริ่มวายบางส่วนแล้ว แต่ก็ยังสวยอยู่ นี่ บรรยากาศดีจริงๆนะคะ ดูดูดู ตอนเช้าเช้าบรรยากาศดีมากนะคะ อากาศ นี่นะคะ นี่เห็นไหมคะตรงที่เห็นเป็นขาวๆคือพระธาตุศรีนครลำดวนเป็นพระธาตุที่กำลังก่อสร้างใกล้จะเสร็จของวัดประจำอำเภอที่เป็นวัดในหมู่บ้านของพี่นะคะนี่ค่ะมากเลยนะคะแต่ว่าพอดีว่าเรามองจากทุ่งนาผ่านไปนะคะก็จะเห็นแล้วนี่มองจากทุ่งหญ้าทุ่งข้าวสวยงามมากๆนะคะ สวยงามมากๆพระธาตุศรีนครลำดวนมาประจิตประจือกับโปชมพูแล้ว <laughs> นี่นะคะสวยสดงดงามมากๆจริงๆนะคะบรรยากาศวันนี้แล้วก็ลมเย็นสบายดูสิสบายมากเลยนะคะ นี่พี่นิชาก็เดินออกกำลังกายไป ออกไปเรื่อยๆขอบพระคุณน้องสาวที่มาเป็นเพื่อนมาส่งกำลังใจนะคะ นี่นะคะ <laughs> มีแต่โรงงานอยู่โซนไหนนะน้องปุ๊กอยู่โซนไหน พี่ก็ลืมถามอยู่โซนไหน ที่น้องปุ๊กอยู่ฝนตกนิดหน่อยแล้วก็มีลุงกินน้ำสวยงามมากๆเลยแต่กล้องน่ะมันก็แพนขึ้นไปได้ไม่ชัดโอ้อยากจะเอามาอวดนะพี่นิชาเอาลงแล้วนะสวยงามมากๆเลยได้อะไรทานท้องฟ้า ท้องฟ้าสุดยอด ท้องฟ้าสุดยอด สวยจริงๆท้องฟ้าก็งดงามพวงชมพูก็สีสันสดใส แบบนี้นะคะแต่อันนี้ทำให้เราได้ออกมาพบเจออะไรดีๆนะคะ ขอบคุณพี่มาร์ค ที่เป็นกำลังใจให้กับพวกเราให้พวกเราได้เดินทางมาถึงตรงนี้อ๋อมันจะไอ้นี่หน่อย นี่คือเอื้องไม้นาด่างมุมนี้ไม่ได้เลย นะคะ นี่นี่เป็นดอกเอื้องไม้นาด่างนี้เราก็มาชมทุ่งข้าวนะคะวันนี้พามาชมทุ่งข้าวใส่หมวกทุกวันค่ะเมื่อเช้าฝนฝนลินลินนะคะหมอกลงหนามากนะคะ ดีๆมาฝากเอาออกซิเจนดีๆมาเติมพลังค่ะน้องปุ๊ก โอ้ย นี่นะคะเดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆทางนะคะแต่วันนี้หมอกไม่เยอะเท่าเมื่อวานเมื่อวานหมอกเยอะมากนะคะ แต่ก็วันนี้มีฝนตกนะคะมีลุงกินน้ำอาจจะเพราะว่าฝนตกก็ได้นะคะแต่ว่า ไปเต็มปอดเลย <laughs> เห็นไหมคะ ก็เดิน กินลมชมวิวกันไป มีเสียงธรรมชาติด้วยนะคะเสียงจิ้งหรีดเสียงแมงต่างๆร้องนะคะ นี่ค่ะก็เป็นบรรยากาศที่ค่อนข้างที่จะสวยงามนะคะจะเป็นปลายฝนต้นหนาวทีเดียวเลยคิดว่าน่าจะเป็นปลายฝนต้นหนาว นะคะ ก็ดีค่ะ พี่นิชาชอบหนาวมากกว่า ภาพเป็นสวยแล้วก็มีลุงกินน้ำก็เลยตัดไปนะคะแล้วก็มาไลฟ์ใหม่อีกรอบนึงนะคะก็มีเสียงจากหมู่บ้านนิดนึงนะคะเพราะบ้านต่างจังหวัดเราก็จะมีเสียงประมาณสวัสดีค่ะวันนี้นิชาก็มาเดินตรงทุ่งข้าวค่ะมาเดินตรงทุ่งข้าว อาจจะมีเสียงจากหัวกระจายข่าวนิดนึงนะคะ หลังฝนตกวันนี้ไม่แน่อาจจะเริ่มหนาวแล้วน่าจะหนาวนะเย็นแล้วนี่น้องปุ๊ก นี่ ลมก็แรงด้วยก็แถวกระทุ่มแบนอาจจะเห็นได้น้อยแบบนี้แต่ที่นี่ ยังสวยงามแล้วก็สวยสดงดงาม นี่ บรรยากาศดีจริงๆนะคะ ดูดูดู ตอนเช้าเช้าบรรยากาศดีมากนะคะ อากาศไปแนบกับฟ้า งดงามมากๆบรรยากาศวันนี้งดงามจริงๆลมมาแล้วลมมาแล้วเห็นไหม ลมมาแล้ว เดี๋ยวพี่นิชาจะ ค่ะบรรยากาศเช้าๆให้ดูบรรยากาศดีๆนะคะ ลมผิวไหวนี่ โอ้โห อุ๊ยอากาศเย็นมากเลยนะคะ นี่พี่นิชาก็เดินออกกำลังกายไป ออกไปเรื่อยๆขอบพระคุณน้องสาวที่มาเป็นเพื่อนมาส่งกำลังใจนะคะ นี่นะคะเจอแต่สิ่งดีๆมองทุกอย่างให้เป็นบวกเราก็จะเป็นบวกมองทุกอย่างให้เป็นมุมที่ดีเราจะเป็นมุมที่ดีเราคิดบวกเราคิดดีทำดีนะก็จะดีเนาะถึงแดดจะแรงแต่วันนี้มีลม นะคะเดี๋ยวจะลองแผนกล้องไปตรงจุดที่มันเป็นแดดแต่ไม่รู้ว่าส่งกำลังใจนะคะ อ่ะพี่มาร์กนะคะที่ให้เรามาทำตรงนี้ทำให้เราเป็นคนที่ตื่นเช้าแล้วก็มาพบกับเพื่อนๆเยอะแยะมากมาย <laughs> ออกกำลังกายอยู่แล้วแต่ก็ไม่ได้ออก <laughs> ขอบพระคุณมากๆขอบพระคุณมากๆเมื่อกี้นี่ เสียงหลีดลิงเลไลมากเลยนะดีมากเลยน้องปุ๊ก แบบว่าบรรยากาศดีมากๆเลยเย็นน่ะเย็นแดดก็เริ่มที่จะบังเมฆบังแดดแดด เมฆมากเลยดูสิคะ บรรยากาศนะคะบรรยากาศตอนเช้าๆนะคะที่ชามาตั้งแต่ตีห้าครึ่งแต่ก็มาถ่ายรูปทั่วไปแล้วก็มาเดินออกกำลังกายตอนนั้นเดินอยู่ที่ริมหนองเล็กๆของเราแต่วิวบรรยากาศสวยงามมากๆนะคะใครผ่านไปผ่านมามาทักทายได้นะคะ นี่ค่ะ ก็ประมาณนี้แหละค่ะมาที่ทุ่งข้าวนะคะก็มาอยู่ตรงบริเวณโนนนะคะจะได้เห็นลุงกินน้ำชัดๆนะคะ บนศีรษะนิชานี่ก็คือลุงกินน้ำนะคะ สวยงามมากๆเดี๋ยวดูตรงมุมนี้ทางนี้ฟ้าเป็นน้ำเลย <laughs> โอ้ยนะคะส่งกำลังใจส่งกำลังใจอันนี้เป็นมุมย้อนแสงฝากมาฝากมาส่งกำลังใจให้กับทุกๆคนในเช้า เช้าเช้าวันเสาร์นะคะ วันเสาร์ที่ออกกำลังกายแล้วเราก็ยังต้องทำงาน เมื่อคืนแต่ก็จะต้องแบบว่าค่อยๆจอบอีกหมายถึงว่าจะไม่จะค่อยๆแล้วไม่เอาแล้วสักวันสองวันวันนี้คงจะต้องแบบว่า เบาๆนะคะเบาๆวันนี้ <laughs> มีเสียงธรรมชาติด้วยนะคะสักหน่อยนะคะ ก็ ตอนนี้ก็เริ่มจะจางหายไปแล้วนะคะลุงกินน้ำยังเหลืออยู่นิดหน่อยที่นิชาถ่ายให้เห็นนั่นแหละค่ะเอาบรรยากาศมาให้ชมนะคะแดดส่องแล้วนะคะนิชาก็พาเดินไปนะคะเดินไปเอาบรรยากาศข้างบนนะคะข้างบนมาให้ดูเห็นไหมคะ <laughs> มีแต่โรงงานอยู่โซนไหนนะน้องปุ๊กอยู่โซนไหน พี่ก็ลืมถามอยู่โซนไหน ที่น้องปุ๊กอยู่ อยู่โซนไหน โอ้ยเอาบรรยากาศมาฝากเอาบรรยากาศมาฝากนะเอาบรรยากาศดีๆมาฝากจะมาฝากทุกเช้าแบบนี้แหละก็มาชมนะคะนิชาก็พาเดินไปเรื่อยๆอะค่ะ เดินไปเรื่อยๆนะคะเพราะแดดปะทะเราจะถ่ายอีกข้างหนึ่งไม่ได้เราก็เลยจะถ่ายแล้วก็ เราก็ไลฟ์สดพูดคุยทักทายกันนะคะนี่นะคะพี่นิชาขอบคุณมากๆนะคะได้อะไรทานเช้าได้กับข้าวอะไร นิชาไม่มีอะไรเรากำลังใจนะคะเดินไปอีกนิดหน่อยเดินออกกำลังกายน่ะไม่เท่าไหร่ค่ะ <laughs> แต่เดินชม บรรยากาศเยอะเลย ถึงเวลาของเขาแล้วนะคะก็จะมีหอกระจายข่าวในหมู่บ้านนะคะเพราะเป็นเวลาของหอกระจายข่าวแล้ว <laughs> ไม่ได้เอาใหม่แล้วก็พวงชมพูสวยงามมากๆแต่ลมก็แรง มีเสียงธรรมชาติด้วยนะ ดูเก็บเอาไว้เนาะเป็นพลังใจเป็นพลังบวกนะน้องปุ๊กนะ ก้าวย่างวันนี้ทุกตั้งแต่วินาทีนี้ขอให้น้องปุ๊กเจอแต่สิ่งดีๆนะคะภาพเป็นสวยแล้วก็พี่ลุงกินน้ำก็เลยตัดไปนะคะแล้วก็มาไลฟ์ใหม่อีกรอบนึงนะคะก็มีเสียงจากหมู่บ้านนิดนึงนะคะเพราะบ้านต่างจังหวัดเราก็จะมีเสียงประมาณนครลำดวนนะคะเป็นพระธาตุที่สร้างขึ้นมาไว้ที่วัดดวนใหญ่นะคะ นี่บรรยากาศก็ไปส่งกำลังใจนะส่งกำลังใจเมื่อคืนเขาปลดให้แล้วเด้อเขาให้เป็นอิสรภาพแล้วตอนดึกๆส่งใจนะให้วันนี้เป็นวันที่โชคดีให้วันนี้ได้รับอิสรภาพนะ ให้ออกจาก <laughs> ให้ออกจากแบบบ้านของตัวเองมาฝากมาส่งกำลังใจให้กับทุกๆคนในเช้า เช้าเช้าวันเสาร์นะคะ วันเสาร์ที่ออกกำลังกายแล้วเราก็ยังต้องทำงานคุยเลยน้องปุ๊กเอาด้ามาจิบมาเจอมาคุยเลยพี่วิดออังเปานะคะ ดีนะคะ ขอบคุณมากๆขอบคุณเลยนะคะ แต่ว่าพอดีว่าเรามองจากทุ่งนาผ่านไปนะคะ ก็จะเห็นแล้วนี่มองจากทุ่งหญ้าทุ่งข้าว สวยงามมากๆนะคะ สวยงามมากๆพระธาตุศรีนครลำเนี่ย สาธุสาธุเนาะ เดินเดินเดินก่อน โอ้ยลมพัดเย็นสบายเลยอะ่ะ ดูสิ ลมพัดเย็นสบายแบน ใช่แถวนั้นก็โรงงาน แถวนั้นโรงงานเยอะเลย <laughs> น้องของเรา แต่วิวบรรยากาศสวยงามมากๆนะคะ ใครผ่านไปผ่านมามาทักทายได้นะคะ นี่ค่ะ ก็ประมาณนี้แหละ ชมวิว พาชมวิวชมนกชมไม้ไปเรื่อยๆนะคะ แดดแรงมาก แต่ลมนะคะ มีลม มีแดดก็จริงแต่มีไว้อยู่นะคะ แต่กล้องเราก็ได้ประมาณนี้นะคะ แต่ว่าดิชาถ่ายให้ดูแต่ว่าก็ยังเห็นร่องรอยอยู่นะคะได้เห็นไหมคะอยู่ทางฝั่งซ้ายมือถ้าหันมาทางหน้านิชาน้อยนะคะ แต่ว่าก็เลยเดิน